สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม MoshiChan กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Adventure วันนี้ผมจะมาสอนลง raid หาสเตนกันนะครับ สเตนคือตัวไหน สเตนก็คือไอหมอนี่นั่นเองนะครับ นี่สเตน ถามว่าทำไมถึงหาสเตน เพราะว่าสเตนเป็นตัวที่ใช้ในอีเวนต์นี้นะครับสำหรับใครที่งง ว่าไอ้ skin เจ้านี่มันใส่ให้ตัวไหน นี่ skin เจ้านี่นะ ก็คือใส่ให้สเตนตัวนี้นั่นเอง raid ที่เราจะไปลงก็คือ raid My Hero Academia นี่ด่านที่3ด่านที่ 3 เรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไร นี่โอกาส drop ก็คือ 1% แต่ถ้าใคร drop ไม่ drop ก็หรือเกลือเขามีการันตีให้นะ ลง 15 รอบได้แน่นอน 1 ตัว ธาตุที่แนะนำก็จะเป็นสายฟ้ากับแสง ก็ถ้าเกิดถ้าเอาชนะธาตุไปก็จะทำ damage แรงขึ้นอีก 150% ตัวที่เราจะเอาไปเล่นนะฮะจะตัวแรกแน่นอน ซาสึเกะนั่นเอง ซาสึเกะน่าจะเป็นตัวเผา เราค่อนข้างคาดหวัง damage จากตัวเผาได้นะ ส่วนตัวนี้ Dark Mage เอาไปทำอะไร เอาไปตีแอร์นะครับ ตีแอร์ ด่านแอร์มอนแอร์ค่อนข้างเก่งด่านนี้นะ เราจะเอาไปตีแอร์ ต่อมา buff เวทแน่นอนออสโล เนี่ยผมใส่อันนี้ไว้ด้วยนะ เพราะว่าบอสตัวสุดท้ายนะมันจะมี เกาะกันเวทนิดนึง เราจะเอาไปลดต้านเวทมัน ตัว buff เงิน ผมเอาไปตัวเดียว ตัวสุดท้ายไปเอาไปไอจังนะฮะ ลดค่าอัปเกรดไปลงกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านที่เรียบร้อยแล้วนะ หลักๆคือเราไม่ควรจะฟาร์มตังเยอะเกินไปนะเพื่อนๆ เราฟาร์มตังเยอะเกินไปนี่อาจจะเจ๊งบงได้ ระวังกันนิดนึง อย่างก่อนแรกเลยเราจะฟาร์มตังถึง wave 5แล้วเราค่อยเริ่มวาง
5 minutes later.
wave หน้าเราจะอัปเกรด1ทีนะ ไปอัปเดตทีเปล่าไม่ได้นะ เราจะหนีไปฟาร์มตังก่อน แล้ว wave หน้าเราก็จะทำ buff วนเลย เราต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะถ้าช้าแบบมอนมันจะหลุดเอา รีบๆหน่อย เก็บ buff วน 4 5เดี๋ยวเราจะแวะไปอัพตังค์สักนิดนึงครับ เดี๋ยวเว็บต่อมาเราจะอัพซาสึเกะนะครับ อันนี้ ไป เย่ตัวนั้นจะตายพอดี ทีนี้เราก็ค่อนข้างแบบ คิวขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราวางสโลว์เพิ่มช่วยหน่อย ตัวเงินเดี๋ยวไว้ก่อน เราวางสโลว์นะครับ วางสโลว์ไป ไปหรือเปล่า โอเค สวย จริงๆเราควรปรับรีฟาเป็น strongest นะ อาจจะปรับรีฟาเป็น strongest เพื่อพังโล่บอสก่อน เมื่อกี้ผมลืมปรับด้วย เพื่อนๆลงรีฟ้าก็อย่าลืมปรับเป็น strongest นะครับ อาจจะเอามาวางข้างหน้าหน่อยก็ได้นะเป็น Dark Arrow ทีนี้เราก็ฟังกันหน่อย เพราะว่า wave หน้าแอร์จะมาแล้ว จริงๆมันก็มาแล้วแหละ มันน่าจะอยู่แถวนี้แล้วมั้ง นี่แอร์มาแล้ว Dark Mage เราจะวางบนพื้นหรือวางข้างล่างก็ได้นะ เฮ้ยเราจะวางข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ วางข้างบนแล้วกัน เป็น flying ครับ เราเป็นตัวตีบินนะ เงินเราเหลือ 2,500 ครับไอจังแล้วกัน damage 160,000น่าจะฆ่าตัว A ได้นะ เราอัพ ผมว่าเราอัพตังยาวๆได้เลย โอเคเราอัพตังให้ตันก่อนเลย ตันเป็นที่เรียบร้อย โอเค ตาย นี้ค่อนข้างชิลแล้วนะ นี่เราก็ อัพไอได้เลย อัพไอ อัพเกะ อาจจะอัพเกะก่อนก็ได้นะ เพื่อความสบายใจให้มันแบบชิลๆชัวร์ๆนะครับ เราไม่วางเพิ่มก่อนแล้วกัน เห็นไหมพอเป็นธาตุตรงที่แบบตรงบนหัวมอนเราจะค่อนข้างง่ายมากๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี Dark Mage เพื่อนๆก็ลองใช้ฟรีเลนดูนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเน้นอัพฟรีเลนหน่อยนะ ฟรีเลนมันไม่ได้ชนะธาตุนะครับ หรือไม่ก็ตัว TA ที่เพื่อนๆมีอ่ะ ประมาณนั้นนะโอเค ไปจังให้ตันไปเลย มันได้พลังโจมตีเพิ่มด้วย ช่วยเป็นทางช่วยทางอ้อมนะนิดนึง เราก็วางทีระยะตัดโล่หน่อย ต่อไปเราจะไปโฟกัสที่ ซาสึเกะนะ พอหลังจากนี้ก็น่าจะ อีกสักพักเลยกว่าตัว A จะมา เห็นไหมไม่มีแล้ว ไป <coughs> โลเต็มเลย พอเกตถึงขั้นนี้เราจะเปลี่ยนไปอัพเป็น Dark Mage ให้เป็นขั้นตีกลวยนะครับ เราตั้งเด้ง รอตั้งเด้งก่อน ลุย โอเค ทีนี้เราจะไปอัพ Dark Mage นี่พอให้เป็นขั้นนี้นะ ขั้นไอดากอน เราไม่ต้องอัพให้มันเป็นขั้น Full AOE นะครับ โอเคขั้นนี้ ปรับลาดไว้ก็ได้ ปรับลาดไป <coughs> เนี่ยตัวบินมาแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่า Dark Mage เราตีแรงมาก หน้าธาตุอีกต่างหาก เรียบร้อย พอรับ dark mage ถึงขั้นนี้ก่อนจะเป็น Full AOE อ่ะแล้วก็ แป๊บซาสเกะ ต่อให้มันตัน เพราะบอสมันค่อนข้างเก่งนะ บอสด่านนี้ ไม่ใช่เก่งหรอกมันก็ตัวแค่มันเลือดเยอะเฉยๆนะครับ <laughs> เลือดมันเยอะ โอเคทีนี้เราก็ไปเปลี่ยนไปอัพซาสเกะได้เลย ชิลแล้วทีนี้ ไม่พอตังค์ไม่พอ ลอง ซาสึเกะไปรัวๆโอ้ดูโล่ มีโล่ทุกตัวนะโอ้สุดยอด ค่อนข้างแบบโล่เยอะมาก ดูดิ ทุกตัวที่เดินนี่คือมีโล่หมดเลย ไฟเผานั่นสิโอ้ฟินจริงๆ ผมชอบมากเลยนะตอนที่แบบตัวโดนไฟเผาแรงๆแบบเนี้ย ค่อนข้างแบบฟินมาก บอสใกล้มาแล้ว โอเคเวล20แล้วนะ เราขาย Speed Wagon เลย นี่บอสมาแล้ว40กว่าล้าน ค่อนข้างแบบเยอะอยู่ เงินเหลือ เราไปวาง จิระยะ ทำลายโล่นี่ไหมมันจะมีโล่ต้านเวทนะครับ ถ้าเกิด ใครมี relic ที่ผมบอกคือมันจะลดเกาะต้านเวทได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ ผมว่า damage มันน่าจะเหลือแล้วแหละ แต่ผมเอาชัวร์แล้วกันนะ ไหนๆก็พามาแหละ เนี่ยมีเกาะเวท50นะ ก็ลดไปได้เยอะอยู่นะครับ เกาะเวท50ของมอนเนี่ย หมดยัง โอเคหมดละ ไปเลย <coughs> โอเคเกมมาแล้ว ลุยซาสึเกะ เอ้ยไม่ใช่ซาสึเกะบอสมาแล้วซาสึเกะลุย ดูเห็นไหมโอ้โหแรงมาก ซาสึเกะตีแรงมากนะ มาดู damage กันหน่อยไหม ดูโอ้ damage เด้ง Easy เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ ก็ ง่ายๆนะ ขอให้แบบเพื่อนๆมีตัวชนะธาตุมันก็จะลงง่ายนะ นี่แบบไม่มี buff อะไรดีๆเลย อันนี้เซเลสเทียลก็คือ <laughs> มันก็ ช่วยนิดนึงแล้วกันช่วยนิดนึง ถ้าใครไม่มีก็อาจจะอัพ มันเพิ่มหรือไม่ก็วางมันเพิ่มนะ แต่ว่านะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม